มาดูคู่แรกวันนี้นะครับ สู้กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ มุมแดงจากบ้านคาราชบุรี ไดนาไมต์ลูกเขาขวาง น้ำเงิน จากบัวเชษสุรินทร์ นิวแสนชัยทูนโอเก ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ดำเกิงมีศาสตร์ให้คะแนนมีสุนทรศรีบัวลาวรชิตแช่มชื่น แล้วก็การกวินปรางสงประภา มวยคู่แรกวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณสันติตติยะพรสุขผู้จัดการทั่วไปบริษัทห้าห้าห้าโปร นี่นะครับ มอบพวงมาลัยให้กับนักมวยคู่นี้นะครับ ไดนาไมต์กับนิวแสนชัยนะครับบริษัทห้าห้าโปรผู้แทนจำหน่ายริดดาร่ารถกระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่ให้ความหรูหราสะดวกสบายระดับ เอส ยู วี ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเป็นเจ้าของริดดาร่าได้แล้ววันนี้ ที่สุขาภิบาลห้านะครับโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณสันติตติยพรสุขผู้จัดการทั่วไปบริษัทห้าห้าโปรชมการชกคู่แรกเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับส่งท้ายเดือนสิงหาคมครับกับมวยดีวิถีไทยครับเปิดหัวด้วยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับอยู่กับมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันและก็พี่แจ๊สธรรมราชประสิทธิ์ดิษฐ์อำไพ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านและก็พี่น้องแฟนมวยทุกคนนะครับได้เวลาของทุกท่านแล้วครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับตามกันเลยครับเปิดหัวความมันคู่แรกของเราในวันนี้ครับ ใครน็อกใครครับ ไดนาไมต์ลูกเขาฝางครับ สิบเจ็ดปีจากอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ ก็ทีมเดียวกับแสงตะวันเมื่อวานนี้ครับมีนายกมงคลนาคเนียมนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่หานเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มี ผู้ใหญ่การครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมภูวนานะครับที่บางใหญ่ครับ ส่วนทางด้านของนิวแสนชัย วีรยุทธฟาร์มนะครับ ทูนหนองกีวีรยุทธฟาร์มครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอมงคลการช่างนะครับ มีช่างเมย์ครับมงคลหนอเครื่องนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ จอมเก่าวัยยี่สิบสามปีครับ จากอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือประวัติแล้วก็โปรไฟล์ครับ นั่นแหละครับอย่างที่ผมเรียนไปครับ อย่าครับพี่ตาเดี๋ยวมาดูว่าใครน็อกใครเพราะว่าที่ผ่านมาครับผลงานของนิวแสนชัยวีรยุทธฟาร์มทุนหนองกีหรือว่า สมงคลการช่างน็อกมาตลอดครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ โตโยต้า เคมอเตอร์ ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อยากได้รถทุกรุ่นสวยๆของ โตโยต้า ไปที่ เคมอเตอร์ ได้เลยนะครับมีศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีไปไม่ถูกโทรถามครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 ขอบคุณยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวแล้วก็ยาดองเหล้าเสือ สิบเอ็ด ตัว โดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า สาม สาม เก้า
อ่ะตามเลยครับ คู่แรกทางช่องแปดนะครับคู่ที่สองทางแอปพรายทีวีครับ คู่นี้ เนี่ยครับเนี่ยหมัดซ้ายครับหล่นเลยครับอ่าแต่ยังได้โอกาสอยู่ครับ เอาละครับอย่ากระพริบตาครับ
มีสะโพกหนุนหน่อยๆนะครับกรรมการตาไวครับ เตะขวาไปครับพยายามจะงัดศอกคืน ขยับเดินเข้าหาครับ นิวแสนชัยครับโอ้ยงัดศอกขวาครับแม่นี่ครับเต็มปากเต็มคำนะครับ ตั้งแขนได้ไม่ดีนะครับเลยเจอศอกเดินครับเบียร์ต่อเลยนะครับยกแรกก็ปล่อยของกันแล้ว
นั่นแหละครับหนึ่งสองสามครับขีดเส้นใต้ไปเลยครับ เป็นยกที่อันตรายมากๆแล้วครับของทางด้านของไม้ลูกเขาฝางนะครับ เพราะว่า ทางด้านของนิวแสนชัยครับหนักแรงครับ น็อกมาตลอดแล้วครับถ้าไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกครับผลงานนี้ไม่เคยครบยกเลยครับทางด้านของนิวแสนชัย
กลัวหรือเปล่าครับห้ามกลัวทีเดียวนะครับเจ้าไม้ หรือว่าไดนาไมต์นะครับ ขยับเข้าไปครับ เตะขวาไม่ถึงครับนิวแสนชัย ก็นิวแสนชัยนี่ก็จะเป็นชื่อเดิมของ โอ้ยเจ้าเพชรสมานนะครับเอาตีเข่าขวาครับ แยกออกมาครับ เดินเบียดตลอดเลยครับนิวแสนชัย ขยับเข้าไปนี่เป็นนิวแสนชัยทุนหนองกีครับ แหม ไดนาไมต์นี่เรียกว่าพยายามตั้งรับตั้งรับครับแต่ว่าอย่าขาดทุนเยอะครับ อ่ะเข่าขวาครับไดนาไมต์ ล็อกล็อกรัดดีมากนะครับนี่ครับเอาหัวซุกซุกคางซุกไหล่
อ่านะครับแยกออกมาครับช่วงท้ายๆนะครับปลายยกที่หนึ่งเลยครับ นอกกับในหมัดกับเข่าแหละครับท่านผู้ชม อ่าแล้วครับ ในนาไม้หมดยกครับเดี๋ยวกลับมาตามนะครับ
ขอบพระคุณบริษัท บี ซี เค Supply จำกัดรับต่อตัวถังรถบรรทุกเทรลเลอร์ลูกพ่วงทุกชนิดค่ายมวยสสต้อยแปดริ้ว บี ซี เค ยิมโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หกแปด หกห้าสี่สี่ โดยคุณกฤษไกลกลางครับ อุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทยโคคาโคล่าหาทิพย์ภาคใต้สิบสี่จังหวัดโดยท่านพลตรีพัชระรัตกุลจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายครับจำหน่ายที่ร้านขายยาแล้วก็เซเว่นทั่วประเทศโทรศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่รวมไปถึงพรยาปากคอตรากาไก่นะครับเจ็บคอเป็นแผลในปากโดยแพทย์หญิงณัฐธานีทัศนพงศ์โทรศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า
เอาละครับไปกันต่อแล้วครับบนเวทียกที่สองแม่นะครับจะก้มหลบแล้วครับ โดนเตะก้นฟรีคิกไปหนึ่งทีครับ ทางด้านของนิวแสนชัยครับ จากสมงคลการช่างแล้วครับ ของพี่ช่างเมนอเครื่องนะครับ อ่าเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างฝีมือดีมากๆครับบิวอินแล้วครับ วันนี้เจอกับไดนาไมต์รูปร่างสูงยาวใหญ่ครับไดนาไมต์ครับ อ่าค่อยๆขยับเข้าไป นิวแสนชัยหนักแรงอยู่แล้วครับหมัดอันตรายศอกคมแล้วครับอ่าเล่นขาไว้ก่อนครับอ่าแล้วครับศอกขวา เจอบิดล้มลงไปแม่ จะไปท้าดวลชวนแรกจะไปแย่งอาชีพของไดนาไมต์ได้ยังไง
บิดได้สวยมากนะครับ จังหวะต้องดีครับ เดินต่อนะครับนิวแสนชัย ไดนาไมต์งัด ศอกตั้งกระแทกไปเจอข่าวอ่ะบิดบิดบิดอีกแล้วบิดอีกแล้วอ่าล็อกรัดแม่จับดีครับ ด้วยสรีระก็ส่วนหนึ่งครับอ่าไม่สนแล้วครับนิวแสนชัยเดินชนต่อ
อ่ะลุ้นเลยนะครับ น้ำเงินนะครับมีนิวแสนชัยชกในพิกัดร้อยสิบหกฝ่ายแดงไดนาไมต์นะครับเอ้าลุยเลยลุยเลยลุยมาฟันไปฟันเอ้าไล่ต่อย
นั่นแหละครับหมัดซ้ายลวงท้องครับ คืนด้วยเตะขาแล้วครับทางด้านของไดนาไมต์ลูกเขาขวางบิดแม่นะครับ เจอเหลี่ยมบิดแล้วครับทางด้านของนิวแสนชัย ไดนาไมต์ก็เป็นเพื่อนของแสงตะวันแล้วครับแสงตะวันพลิกชนะทางด้านของ ยอดสยามนะครับเมื่อวานนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาครับมาดูผลงานของไดนาไมต์ครับหรือว่าเจ้าไม้ครับ เพิ่มไดนาไมต์เข้ามานิวแสนชัยเนี่ยครับเดินเข้าไปโดนเจาะขาครับโดนเตะขาแข้งซ้ายมา ส่งอาจจะไม่สวยแล้วครับแต่ว่าหนักแรงครับเนี่ยครับศอกครับ นิวแสนชัยเข่าขวาเอาแล้วครับ ขวางหน้าป้ายหน้าหาเหลี่ยมได้ไหมเข่าซ้ายยัดเข้าไปเข่าซ้ายยัดเข้าไปเอาแล้วครับไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับอย่างนี้
ตอนจบไม่สวยนะครับ นิวแสนชัยครับ สองสามจังหวะละอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเพิ่งจะอยู่ในช่วงยกที่สองเท่านั้นเองครับ พยายามจะฮุกซ้ายหน้าดักเอาไว้แต่ขวาไม่ถึงครับหมัดก็ไม่โดนครับทางด้านของไดนาไมต์ ถึงตัวครับนิวแสนชัยจะไปชวนตีเข่าเลยครับ อาจเจอแม่ไอ้ลูกพลิกนี่พลิกดีนะครับ สูงสูงยาวๆดูเก้งก้างนะครับแม่แต่จังหวะเหลี่ยมตัวแกพลิกนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับไดนาไมต์
อ้าวลุยอีกลุยอีกนะครับนิวแสนชัยนะครับน้ำเงินเอาผมสั้นกว่านิดนึงไฟแดงไดนาไมต์นี่ก็โอ้ยวัดใจวัดดวงเอาตีไปหมดยกครับโอ้ ตอนนี้โอ้ไม่ยอดจองทะลุทะลวงเลยนะครับว่าเอ้ามาลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
อ่ะ ไปกันต่อครับ ครึ่งทางยกที่สามเปิดหัวความมันคู่แรกทางช่องแปดนะครับมวยดีวิถีไทยโอ้ยบิด เนี่ยครับ บิดเหลี่ยมดีเหลือเกินครับไดนาไมต์ต้องบอกว่าวันนี้เหลี่ยมเยอะเลยครับเอาละครับนิวแสนชัย ใส่หมดแล้วครับ ใส่หมดแล้วครับหมัดสายลวงท้องแต่ลำตัวเอาละครับหล่นไม่หล่นหลับไม่หลับนับไม่น็อกครับ ยังอยู่ในแดนที่อันตรายทางด้านของนิวแสนชัยครับเพราะว่าที่ผ่านมาน็อกมาตลอดนะครับ อ่า แต่ว่าวงในครับเจอเหลี่ยมบิดเนี่ยครับเอาละครับมาบิดอีกแล้วครับ
แกล้มกลิ้งล้มหงายหลายรอบนะครับแต่ว่าก็ยังเดินไม่หยุดนะครับเพราะว่าอาการของไดนาไมต์เองก็ดูโครงเครงไปเหมือนกันครับ เอาละครับพอตีไม่ได้ก็ต่างคนต่างขวางครับ พอไม่ตีกรรมการก็เลยต้องมาแยก เอาละไม่ถอยนะครับทางด้านของไดนาไมต์เป็นฝ่ายเดินนะครับ แทงเข่าขวาครับเจอศอกครับศอกคืน ตีเข่าขวาครับแล้วก็ยกบังเอาไว้ครับ
แยกออกมาครับแยกออกมานำแกงมีศาสตร์นะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนี่หัวหน้าชุดเพชรนรีสวนนะครับ เดินสายตัดสินทางภาคเหนือแล้วครับเอาละครับใกล้ๆครับมุมระฆังตรงนี้ครับ อ่าไดนาไมต์ครับเดินขวาเข่ายัดเข้าไป เอาละครับสวนด้วยศอกครับ ทางด้านของนิวแสนชัยนะครับเอาละครับหนีไม่ออกสู้ในเอาเอาเอาไดนาไมต์อ่า โดนเข่าเข้าไปครับทำท่าจะตัวอ่อนตัวโยนเหมือนกันครับ
แม่คู่
สี่ห้าดอกนะครับไปยืนนิ่งนะครับ ไดนาไมต์ตีเข่าซ้ายครับ พลิกมาตีเข่าขวาครับไดนาไมต์ต้องเอาคืนนะครับ โอ้ได้บทหนักเหลือเกินครับนิวแสนชัย
เอาลุยเลยลุยอย่างเดียวนะครับนิวแสนชัยเอาแต่ทำไม อุดแม่นะเอาต้องเข้ามั่งแล้วครับโอ้ฮุกซ้ายมาทีหนึ่งโอ้ยแล้วฟันมาไม่ต้องโอ้ยรุนแรงรุนแรงเอาล็อกมาตีไป
นั่นแหละครับ อ่าเข่าซ้ายฮึดมา สวนด้วยศอกครับ ทางด้านของนิวแสนชัยอ่าถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้เลยครับ
อ่ะโดนคืนบ้างโดนคืนบ้างครับนิวแสนชัยครับโดนคืนบ้างครับมีทอนคืนนะครับในช่วงปลายยกครับ เอาละครับมีอีกไหมมีอีกไหมเอาละแยกออกมาครับแยกออกมา โอ้ คืออาวุธที่ออกกันได้ดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่าสีหน้าแววตาอาการนะดูดูหมดกันทั้งคู่นะครับ อ่าอ่าแต่แต่ไม่สนก็โอ้โหเจอดักแทงเข่าครับโอ้กระเด็นเลยครับแล้วแทงเข่าซ้ายจุกไม่จุกสับศอกขวาเจอเข่าขวาคืนเอาละครับ กรรมการยังไงแยกออกมาครับ
เอาละครับต่างคนต่างมีดีนะครับ
โอ้โห
ไดนาไมต์เข้าแทงเจ็บในขณะที่นิวแสนชัยมีหมัดนะครับอ่าหายใจไม่ทั่วท้องนะครับลุ้นกันระทึกเอาละครับคว้ามาเข้ายัดเข้าไปเสียบเข้าไปครับโอ้โหเนี่ยครับ อ่ ร่วงเลยครับ ช่วงท้ายๆปลายยกครับ โอ้โห เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ก็เร้าใจแล้วครับเจียนอยู่เจียนไปนะครับก่อนหน้านี้ แล้วสุดท้ายท้ายสุดครับ นี่แหละครับปิดดิวได้สำเร็จครับ ไดนาไมต์ครับ
ดูภาพช้าๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะที่เข้าเบรกครับ แทงซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ปักศอกขวาตามครับแต่ก่อนหน้านั้นนี่จังหวะกระโจนเข้าหานี่โดนดักแทงซ้ายนะครับออกอาการจุกครับทางด้านของนิวแสนชัยครับ
อ่าเนี่ยครับแล้วก่อน
ศอกขวานี่ก็แตกด้วยนะฮะ
ก่อนหมดยกนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ
มวยดีวิถีไทย